หลังจากกลับจากทำงานแจกไพ่นะคะชะนีก็มารีบเต้นเลยค่ะไม่ใช่สิฉันมารีบทำกายภาพบำบัดช่วงนี้ก็จะมีอาการปวดคอกับปวดสะบักที่หลังนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เลยต้องแบบดูแลตัวเองนิดแต่แล้วคนบอกว่าพี่ทำไมไม่ไปนวดคลายเส้นล่ะคะไปนวดแล้วค่ะ
หนึ่ง
มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ คือมันเป็นมานานนะคะ มันก็เลยทำให้แบบปวดออมเป็นคนที่นวดบ่อยมากนะคะ
มาก
เพราะว่าป้าสามีเนี่ยซื้อแพ็กเกจนวดให้เป็นแบบรายเดือนเลยนะคะเขารู้ว่าชะนีบวกกับชะนีไม่ชอบออกกำลังกายนะคะ
ปวดหลัง
ไม่ชอบยืดเส้นยืดสายนะคะอ้าววันนี้ฉันก็เลยจะมายืดเส้นยืดสายนะคะ เต้นโชว์ไปเลยหนึ่งแมทตึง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 ม่วนจอยมากเลยนะคะ เปิดเพลงลั่นบ้านแล้วก็เต้นอยู่คนเดียวนะคะ ไม่สนใจโลกนะคะ ข้างบ้านอาจจะปาขวดมาได้แต่ก็ไม่เป็นไรโชคดีที่ออมมีเพื่อนบ้านน่ารักมากนะคะ
ค่ะ
เป็นห่วงเป็นใยนะคะ โดยเฉพาะที่ช่วงที่สามีไม่อยู่บ้านเนี่ยเพื่อนบ้านจะแบบมาสอดส่องฉันตลอดเลยนะคะ ว่าชะนียังมีชีวิตอยู่หลายๆคนถามมาว่าพี่ออมคะทำไมพี่ไม่เห็นโชว์ทิปเหมือนแต่ก่อนเลยล่ะคะก็โชว์ไปแล้วก็มีดราม่าตลอดเลยอะค่ะ
อยู่ไหม
ก็เลยหยุดโชว์ให้เขาแบบสงสัยเล่นๆว่าเอ๊ะวันนี้ฉันได้พอโชว์ทิปก็บอกว่าอวดรวยแหมได้วันละ2-3
เท่าไหร่
หมื่นทำมาเป็นโชว์ปัดโทว่าเราวันนี้ก็โชว์ให้มันพอเป็นกระแสหน่อยดีไหมล่ะโอเคค่ะ
โอ
วันนี้ทำงานแจกไพ่8ชั่วโมงได้ทิป 1,000 กับอีก 65 เหรียญตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ
ค่ะ
34,000นะคะ วันนี้เจอลูกค้าคนนึงนะคะ เป็นอารมณ์แบบเด็กๆกรุบกริบอายุประมาณ 24-25 แต่เล่นตาหนึ่งตาละพันความน่ารักของเขาก็คือเขาพยายาม
ความเหรียญ
bet ให้ฉันทุกตาค่ะ มันเป็น blackjack double deck นะคะแล้วคือแบบรอบแรกฉันไม่สามารถทำทิปแล้วออมรู้สึกว่าเหมือนดวงเรามันข่มลูกค้าไงออมก็เลยบอกว่า
ได้เลย
you ไม่ต้อง bet ที่หัวนะ you stack ไปกับเงินของ you ลูกค้าก็เลยถามว่าเอ้าทำไมล่ะก็เนี่ย
เลย
bet ให้ you ไปด้วยแล้วก็เนี่ยเวลาเธอได้เธอก็จะได้หยิบไปเลยออมก็มีความมูเตลูไงออมก็เลยบอกว่าดวงฉันอะมันเป็นคนที่ดวงแข็งมากเว้ยคือถ้าเกิดว่าฉัน
เลย
bet ด้วยแล้วเธอ bet ด้วยอย่างเงี้ยมันจะตีฉะนั้นเธอไม่ต้องวางตังค์ให้ฉันเธอวางไว้บน
กันไง
stack เงินของเธอเลยถ้าเกิดเธอได้อะเธอเขายื่นให้ฉันโอเคลูกค้าเป็นฝรั่งนะแต่นางเชื่อฟังฉันจ้านางก็บอกโอเค
ลูกปะ
ถ้า you บอกว่าแบบนั้นฉันก็จะทำตามมันได้ผลจ้า10
สรุป
นาทีสุดท้ายคือแบบฉันให้ hand นางหลาย hand มากจนนางแบบได้ตังค์ไปประมาณแบบ 7-8 พันเหรียญลูกค้าคนนี้ฉลาดนะ
ลูกค้า
หลังจากที่เขาเล่นได้ประมาณ7-8 พันเหรียญอย่างเงี้ยเออเขาก็หยุดเกมนะคะ แล้วเขาก็โอเคเดี๋ยวฉันพอแล้วเอออย่างเงี้ยถูกต้องแล้วค่ะเล่นได้แล้วก็ควรเขาก็โยนทิปมาให้ออมประมาณแบบ
แล้วเลิก
600 เหรียญนะคะออมก็แบบ oh my god ขอบคุณมากนะ you อยากมีลูกค้าแบบเนี้ยวันละ
อยากมี
20 คน